สวัสดีครับ สิพามาเบิ่งครับ ตรงนี้คือเป็นนาเนาะครับ และสิต่อไป คือคลิปนี้สิให้เบิ่งยังเป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาอยู่ครับ เป็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาอยู่ คลิปนี้สิให้เบิ่งครับ ตรงนี้นะครับ จากนี้มาเสาเห็นบ่ครับ แดงๆ เนี่ยครับ แดงๆ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวๆ นะครับ ต่อไป ต่อไปเนาะ เห็นบ่ เสาที่เพิ่นปักไว้นี่ครับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง สิพามา อันนี้พี่น้องมาเบิ่ง เจ้าปักหลักไว้นี่ แดงๆ อันนี้สิมีเชือกฟางแดงๆ นี่ครับ เสานี่ นี่ครับ ลิงพุ้นนะครับ ครับ จากเสานี่นะ พุ้นนะครับ เป็นทุ่งนาเบิดนะตอนนี้ครับ ต่อไปสิเป็นถนนครับ เป็นถนนตัดผ่านครับ เป็นถนนตัดผ่านที่เชื่อมจาก สิเป็นเพิ่นว่าสิสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ 6 ที่ปากแซง อำเภอเข็ม อำเภออะไรนะ อะไรนะ เรื่องอำเภอใหม่ของเขมราฐ นี่ครับ เพิ่นสิสร้างเป็นถนนตรงนี้ เป็นถนนนะครับ เป็นถนน จากนี้ไปหาหลักนั่นก็มาสิประมาณจัก 30 เมตร โอ้ นี่เขาเจ้าเขียนไว้อยู่ครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ TR 304 14+637 นี่เป็นรหัสหยังเขาเจ้าสักอย่างนี่ครับ จะเป็นถนนตัดผ่านครับเส้นนี้ ณ ตอนนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่ครับ อีกภายบ่กี่ปี ละสิเป็นถนนครับ ถนนสี่เลน ที่เชื่อมจากสะพานไทยลาวแห่งที่ 6 จะเป็นไอ้ถนนเส้นเศรษฐกิจครับ ที่ตัดผ่านนี่ครับ เขาจะมาวางอันนี้ไว้แล้วครับนี่ วางมาไอ้เส้นตีเส้นไว้นั่นไว้แล้ว หลักไว้แล้ว ตัดผ่านนี่ครับ เป็นถนนเส้นเศรษฐกิจอีกเส้นหนึ่ง ตัดผ่านนาไปเนี่ยครับ ตัดผ่านนาไปนี่ครับ ณ ตอนนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่ อีกปีหน้า หรืออีกแล้งนี่ก็ได้ครับ เพิ่นสิมาเฮ็ดถนนเป็นถนนแล้วครับ เป็นถนนแปดเลน คือยังสองฝั่งครับ เชื่อมสะพานไทยลาวแห่งที่ 6 ของเขมราฐเฮานี่แหละครับ ครับ ตอนนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่ ต่อไปสิเป็นถนนแล้วครับ นาก็สิคนละฟากถนนแล้วบัดนี้ นาท่งเดียวมีสอง นาผืนเดียว แต่ได้นาสองท่ง ครับ เพิ่นสิเฮ็ดถนนตัดแล้วครับ เส้นนี้ ตัด ให้เบิ่งตอนนี้คือยังเป็นไฮ่เป็นนาอยู่ แต่อีกบ่กี่เดือนกี่ปีก็สิเป็นถนนแล้วครับ คือว่าเพิ่นสิสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ 6 อยู่อำเภอหยัง ลืมอำเภอ <laughs> แต่อยู่ในเขตเขมราฐนี่แหละครับ ตรงนี้ เขตเขมราฐนี่ครับ ให้เบิ่งอีกต่อไปสิบ่ได้เป็นจั่งซี้แล้ว อย่างพวกผมก็สิมีนาสองท่งล่ะ ท่งใต้ท่งเทิง ท่งเทิงถนน ใต้ถนน ให้พี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งครับ เป็นถนนเศรษฐกิจอีกแห่งหนึ่งของอำเภอเขมราฐ สิจะตัดเชื่อมลงไปทางมุกดาหารนะพุ้นครับ เพราะว่าเป็นตรงเส้นเศรษฐกิจเนาะ จากทางนี้เขมราฐทางอุบล สิไปเชื่อมทางมุกดาหารพุ้นครับ เชื่อมทางมุกดาหาร เพื่อจะต่อทางไปสะพานไทยลาวแห่งที่ 2 เนาะ มุกดาหารแห่งที่ 2 นะครับ มันเป็นเชื่อมเส้นเศรษฐกิจ ถนนเส้นเศรษฐกิจ โอ้ย ลิ้นบ่ไปพี่น้อง <laughs> หนาวบ่ยามเช้า ครับ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งครับผม เพื่อว่าต่อไปเฮาสิบ่ได้เห็นทุ่งนาแบบนี้ เป็นทุ่งนาแบบนี้ล่ะ สิเป็นถนนแล้วบัดนี้ ถนนตัดผ่านแล้วครับ เป็นถนนตัดผ่านแล้ว ถนนตัดผ่านแล้ว ให้เบิ่ง จากพื้นนาพื้นเดียว ท่งเดียว สิเป็นสองท่งบัดนี้ ท่งใต้ท่งเทิงและเทิงถนนใต้ถนน เสียดายต้นม่วงนี่นะครับ ม่วงอกหล่องแซ่บๆ ม่วงอกหล่องกับม่วงปุ้ม ม่วงแก้วบ้านเฮา เสียดาย แซ่บ แต่ถนนตัดผ่านซะบัดนี้ บ่เหลือเลย ต้มเต็มเลยครับ กลางถนนเลย ต้นม่วงอกร่องแซ่บซ้ำต้นนี้ กินกับข้าวนี่หวานจ่อยๆ เลยครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ให้เบิ่งว่าต่อไปเฮาสิบ่ได้เห็นเป็นพื้นนาพื้นนี้ล่ะ สิเป็นถนนตัดผ่านแล้วบัดนี้ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม สวัสดี บ๊ายบายครับ